What bag you want? Uh, let's make keep it strong.
สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆมามาค่ะมื้อนี้ปางจะพาเขาหาเก็บหมากแอปเปิลตามสวนเนาะค่ะเนาะ Here, Daddy, come.
Yeah, put it.
หวานหวานค่ะพี่น้องแอปเปิลหวานมาก Here go, Daddy.
Here, grab that for me, please.
I can eat it.
Watch out, watch out for the honey, there's yellow jackets all around you. Get out of there.
อืมหล่นเต็มพื้น
Tastes like slushy.
โอ้ย
Daddy, this is tasting like a slushy. It's weird.
Really?
Yeah. Daddy, when was my first time to come here as a baby?
Oh, you were probably like two years old or something.
Hey, Daddy, can you help touch this?
That way, Daddy.
Keep moving. I told they won't find you. If you stay in one spot, you
No, I find a lot here. Night.
Talking to you.
Dad, I'm just running around in circles.
Okay.
โอ้งามเลยนะน้องณลิน Here, Daddy, give me back.
Don't go over here.
Careful, I'm under here.
You!
Yes, ma'am. Here.
ลมมื้อนี้ลม
Can't wait to eat one.
ปีนี้หมากแอปเปิลบ่ค่อยงามเลยพี่น้อง
Hey, Mommy, I remember doing this.
จะเป็นขุย
Do you remember? You've been coming here since you were a baby, April.
I just, I'm, I want to keep doing this.
Oh, look at that right here there.
It's gross.
What about under here, lovely?
Wow, where were you find our first giraffe?
Stand over over there by the trees over there and take your neck.
Hey, Mommy, come.
No, you
Right here, honey, next to mommy here, daddy.
why are you getting the ones with the things in? Huh?
What?
Try not to get the things with the.
หมากแอปเปิลปีนี้โอ้ย ลูก แม่นบ่งามคัก ลูกบ่ค่อยงามเลย พี่น้องโอ้ย ปีนี้เป็นหยังเนาะ หมากแอปเปิลก็เป็นด่างๆดำๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะปีนี้
Suddenly, that piece came out.
อากาศแต่ว่าเห็ดนี่หลายหมากแอปเปิลนี่ปีนี้โอ้ย เนี่ยหมากแอปเปิลปีนี้เป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย อืม
Yeah, there was a yellow jacket on there.
เดี๋ยวจะลองกินเบิ่งหน่วยนี่มันหวานบ่ มันบ่งามแล้วมันสิหวานบ่ นั่นน่ะน้องณลินกับพ่อ
I can't find any other apple.
แต่กรอบและหวานค่ะพี่น้อง กรอบและหวานมาก กรอบและหวานมากแอปเปิ้ล อืม ลูกไม่ค่อยงามแต่ว่าหวาน
This apple from the yellow jacket drinking it.
ได้ได้ดู Just find a little bit.
Hmm?
Yeah, Daddy, Daddy.
Get off the thing.
แดดฟานได้แดดฟาน It tastes good anyway. Yummy, very yummy. อืม หล่นตามพื้น ว่าแต่คนมาเก็บหลายค่ะ คนมาเก็บหลาย อืม อืม Very good เด็ดว่ะ
Daddy!
<laughs> Oh dear, thank you.
I'm done. I was done.
อืม ดกมากค่ะพี่น้องเพิ่งเอาแต่ละต้น This way, honey.
It's very the way both ways.
This way.
But
Daddy, can we find a spot so I can eat it? There's
yeah, yeah.
Do they let all the bees out?
โอ้ยบ่ใครงามเลยปีนี้หล่นเต็มหล่นเต็มพื้นเลยปีนี้ และหน่วยบ่ใครงามปีนี้นะ
Daddy, come to the biggest one.
เบิ่งยวงนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
That's the biggest apple.
อืม ดกมาก
Are you going?
น้องณลินอยากไปถ่ายรูปกับหมากแอปเปิลอยู่หม้องหั้นเนาะนะ เห็นบ่ค่ะ หลังจากเก็บหมากแอปเปิลแล้วก็จะพาเขาไปร้านเบิ่งอ่า โดนัทเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อโดนัทเห็นบ่คะ นี่คือทางเขาไปสวนเนาะ นะน้อง โอ้ very tall เลย
One down.
เนี่ยค่ะ
I want to be up to here.
โอ้ soon I think not too long เบิ่งเอานี่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแอปเปิลพันธุ์นี้ปางบ่รู้ดอกเนาะค่ะ ว่ามันเป็นพันธุ์หยัง
What is that?
บ่ค่ะ โอ้ยลมค่ะพี่น้องค่ะ ลม ลมแรง โอ้ย ลมแรง
Ew.
อิวบ่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามน้องณลินไปอ่าร้านเนาะค่ะนะร้านน่ะเพิ่นจะขายพวกเอ่อ apple cider น้ำแอปเปิลแล้วก็ขายโดนัทขายของต่างๆเนาะค่ะเนาะออกจากสวนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คนก็หลายๆมื้อนี้ น้องณลินอืม จะมาขึ้นแทรกเตอร์เนี่ยค่ะ ต่อแถวค่ะ ต้องรอคิว นาง จุดนี้นางต้องมานั่งแล้วก็มาขึ้นประจำค่ะบ่ค่ะ มักหลายลิงน้อยณลิน เออนะ โอ้นะเป็นน่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศมื้อนี้อยากมีลมน้อยหนึ่ง อยากมีลมน้อยหนึ่ง อ่า คนก็หลายเด้อพี่น้องนะสวน สวนที่ปางว่านะเนาะค่ะ ที่พามาเก็บทุกปี มีจุดนี้แล้วก็จุดนู่นแล้วก็ข้ามฟากมาอีกจุดนี้เนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นแต่ ฤดูกาลแล้วก็แต่ละพันธุ์ของหมากแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ ป้าค่ะข้ามถนนไปซื้อหมากผลไม้ไปซื้อหมากกัน ซื้อโดนัทกันเนาะค่ะเนาะ คนหลายคักพี่น้อง
Daddy, when we buy the donuts, I want one. No.
คนหลายอีหลีค่ะมื้อนี้เบิ่งเอา ถนนแบบบ่ได้ขาดสายเลยพี่น้องค่ะ คนหลายแฮง โอ้ยเนาะ แล้วก็บรรยากาศ บรรยากาศสวนแอปเปิลมื้อนี้รถเต็มถนนเลยค่ะพี่น้องค่ะ คนหลาย แบบว่ายังว่าแหล้วเนาะ มันก็อยู่ในช่วงอ่า กักโตกันอยู่ คนก็เลยอยากหลาย บ่รู้จะไปไสกันเนาะค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะ พอมีเทศกาลเก็บแอปเปิลก็จะคนหนาแน่นประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง
Thank you.
หลายคัก
Table.
Pepper, look at mommy. นั่นน่ะ action. Okay, let's go cross.
Come on, here.
เอ๊ะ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 
Don't go on the road.
บรรยากาศค่ะพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ย งามหลาย เนี่ยค่ะพี่น้องแอปเปิลที่ไปเก็บมาเมื่อนี้ถุงละยี่สิบเหรียญนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ถุงละยี่สิบเหรียญเก็บเต็มถุงนี่ค่ะ พอค่ะ อย่าเก็บเกิน แต่กินบ่อั้นค่ะ กินอยู่สวนบ่อั้นแต่แล้วแต่ถุงใหญ่ถุงน้อยนะคะ มีถุงสามสิบยี่สิบสิบห้าแล้วแต่จะซื้อเอา บางอะถุงละยี่สิบค่ะพี่น้อง โอ้ย หวานกรอบมากค่ะ แอปเปิลสดๆจากสวนเลยพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ย งามหลาย งามหลาย กินอยู่ งามหลายพี่น้อง งาม งามหลายเห็นบ่